ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ before and after นะครับก่อนมาก็คือการไว้ยาวเลยนะครับนะหลังกลับก็คือมีการ cut หรือการตัดในแนวของทรงมอสหรือเป็นกึ่งของมอสฟรีสไตล์นะครับหรือเป็นแนวของ basic ในแนวของพื้นฐานนะครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านลองเข้ามาแล้วลองศึกษาดูนะครับนะเพราะลายแนวนะครับการตัดตอนแรกนะครับเรามีการสร้างกรอบความหมายของผมก็คือการแบ่งในโซนของขอบด้านหน้านะครับอาจจะเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับตลอดจนถึง half หรือครึ่งของศีรษะนะครับอันนี้ก็คือการวางกรอบนะครับการ cut หรือการตัดก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของนะครับน้องนางแบบบางท่านอาจจะเป็นกึ่งของ straight เป็นแนวของเส้นตรงบางครั้งอาจจะโค้งมนหรือบางท่านก็อาจจะลักษณะของการตัดเป็นตัว V นะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางดีกว่าครับหลายท่านเข้ามาแล้วนะครับลองศึกษาลองพัฒนาหรือลองเอาหลักการนะครับการ cut หรือการตัดเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ใบมีดนะครับถ้าหลายๆท่านที่ชอบนะครับในลักษณะกึ่งของงานสไลด์นะครับลองใช้แบ่งขอบลายชายแนวอย่างที่ออสหรือ KTO Academy หรือทีมงานนะครับออสสมจิตดิสภักดีเนี่ยเอาแนวทางอย่างนี้นะครับเราก็ใช้ใบมีดนะครับแต่เราก็ค่อยรูดนะครับหรือการสไลด์ถ้าผมเขามีเนื้อผมที่หนานะครับเราอาจจะสไลด์สูงขึ้นไปนิดนึง 3-4 นิ้วนะครับนะหรือลักษณะของผมบางพยายามกดให้ต่ำที่สุดนะครับอันนี้ก็คือการสร้างเนื้อผมนะครับการทำงานในรูปลักษณ์ของงาน cut หรืองานตัดในแนวของบ๊อบหรือมอสนะครับหรือเป็นลักษณะของ hair freestyle หรือเป็นแนวของนะครับเป็นการ cut หรือการตัดในแนวของ layer นะครับหรือเป็นการ cut ในแนวของกรอบของทรงอันนี้เป็นการนำพาดีกว่านะครับการเรียนรู้ในแขนงของสายวิชาชีพเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักความหมายของออสก็คือการคุยเลยนะครับว่าต้องการส่วนหน้าเนี่ยมีความสั้นยาวอยู่ขนาดไหนด้านข้างนะครับหรือบ่านะครับมีความสั้นยาวอยู่ลักษณะอย่างไรนะครับส่วนนะครับ long hair ด้านหลังนะครับต้องการสั้นยาวอยู่เหมือนกันนะครับขนาดไหนส่วนที่ขอบปลายชายแนวอาจจะเป็น U เป็น V นะครับหรือเป็นลักษณะของการ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรงหรือเป็นแนวของสไลด์อันนี้ลองคุยให้เขาเรียกว่าให้ขาดดีกว่านะครับหลังจากที่เราคุยกันเสร็จแล้วเราสามารถที่ดำเนินการได้เลยนะครับหนึ่งนะครับการ cut ในโซนของซิกด้านข้างนะครับให้อยู่ตามที่เขาต้องการนะครับคืออาจจะเป็นบาร์สองนะครับด้านหลังก็อาจจะตัดหรือการโค้งมนสามนะครับอาจใช้ปลายกรรไกรแซกหรือริวหรือเหลาลักษณะของปลายผมให้เขามีการลักษณะของการ soft หรือผิวหวานนะครับจากการ cut step one นะครับคือเรียกว่า one by one หรือเป็น section หรือเป็น step ของการที่เรา run ชั้นนะครับ1 2 3นะครับเราแบ่งชั้นนะครับตามกำหนดหรือตามขอบลายชายแนวหรือหลายๆท่านที่ชอบต้องการศีรษะทุยนะครับพยายามยกขึ้นมานะครับฐานล่างนะครับอาจจะไว้เป็นกึ่งของ long hair ชั้นที่3ที่4อาจจะยกขึ้นมา45องศาหรือตั้งฉาก crown area นะครับ back part โครงสร้างสีละลายแนวหรือรูปกะโหลกหรือรูปโครงสร้างอันนี้พยายามเหลือนะผมให้มีเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการตัวยูในซ้อน ซ้อนทรงนะครับเพื่อให้ลักษณะของทรงหรือลักษณะของศีรษะเข้าทุยนะครับนะครับเป็นการทำงานดีกว่านะครับที่ออสเอาแนวทางของงาน cut หรืองานตัดในแนวของการนะครับเป็นกึ่งของการเรียนรู้ดีกว่านะครับมาพัฒนากันหลังจากที่เรามีนะครับนะการ change color หรือการทำสีนะครับวันนี้ออสใช้เป็นลักษณะสีนะครับจุด35นะครับก็เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับนะแล้วก็เหลือบนะครับมะฮอกกานีนะครับอันนี้เป็นลักษณะของนะครับเป็น dark นะครับช็อกโกแลตนะครับ brown นะครับก็สีน้ำตาลนะครับกลางนะครับนะครับประกายทองเหลือบนะครับ มะฮอกกานีนะครับอันนี้เป็นสีที่คุณน้องเขาระบุดีกว่านะครับว่าเขาต้องการผมที่กึ่งของการปิดผมขาวนะครับการที่จะปิดผมขาวเนี่ยแน่นอนนะครับเป็นลักษณะของ dark หรือเป็นลักษณะของช็อกโกแลตเนี่ยเขาสามารถที่จะปกปิดนะครับตลอดจนถึง brown นะครับก็คือเป็นกึ่งของน้ำตาลอ่อนที่มาผสมผสานส่วนสีที่สวยออกมาหรือเป็น color ที่เรามา mix มาผสมกันก็คือการที่เราใส่เป็ด เหลือบนะครับมะฮอกกานีคือจะออกประกายของความม่วงนะครับการที่เราใส่ประกายของความม่วงนะครับบางครั้งต้องยอมนะครับว่าวัยอายุนะครับยังไม่ถึงที่จะเขาเรียกว่าใช้สีที่มันหนักพอไปใช้สีที่หนักเขาเหมือนกับเราเขามีอายุที่เขาเรียกว่ายังนะ <laughs> หรือว่าแก่ไปนะครับนะอันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับนะก็ขอให้ดูลักษณะของ soft ผิวนะครับนะส่วนการจบงานเนี่ยออสมีการใส่ตัวดูแลบำรุงหรือหมัก hair spa หรือลักษณะกึ่งของงานเคลือบแก้วนะครับเพื่อให้สีสันหรือการทำงานออกมาได้ลักษณะของความผิวหวานหรือการสลวยนะครับจะเห็นอย่างที่ทรงที่บอกนะครับครับการทำงานในรูป cut ก็คือการตัดในกึ่งของตัว U หรือตัว V นะครับหรือเป็นลักษณะของการไล่เป็นกึ่งของมอสการ change color ก็คือการทำสีนะครับเป็นลักษณะของเป็นการลักษณะของการปิดผมขาวก็คือ dark chocolate นะครับ brown นะครับหรือเป็นน้ำตาลเหลือบนะครับประกายนะครับประกาย มะฮอกกานีนะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางดีกว่านะครับหลายท่านที่มีเคมีอยู่แล้วก็ลอง mix นะครับลองผสมผสานกันนะครับออสโชคดีนะครับออสได้มีโอกาสนะครับไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ปารีสนะครับหรือที่ฝรั่งเศสนะครับเราเอาแนวทางนะครับของงาน change color หรืองานทำสีนะครับตลอดจนเงินสายเคมีนะครับมาเล่าสู่หรือมาแบ่งปัน 4 ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับหลายท่านเข้ามาแล้วนะครับเหมือนกับท่านได้ไปศึกษานะครับเหมือนกับท่านบินไปที่ปารีสเลยนะครับหรือบินไปที่ฝรั่งเศสเพราะเอาแนวทางนะครับการทำงานในรูปลักษณ์ของงาน change color หรืองานกึ่งของเคมีที่มา mix หรือมาผสมผสานกันครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านเข้ามาแล้วนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ <laughs> ด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนและกดรูปหัวใจนะครับเราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าหรือก้าวต่อไปเรามาคุยกันต่อดีกว่านะครับการ cut หรือการวางกรอบการวางลายวางแนวในลักษณะกึ่งของพื้นฐานหรืองาน cut หรือการตัดแบบ บ้านๆนะครับหรือเป็นแนวของ KTO Academy เนี่ยหนึ่งนะครับนะเราลักษณะของการวางเลยนะครับว่าสั้นนะครับยาวหนาบางนะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับสองนะครับนะการที่เราดึงตำแหน่งหรือการเอาจุดที่เรา mark ไว้ต่างๆเนี่ยแตะไว้เลยนะครับ หลายท่านอาจยังไม่เขาเรียกว่าไม่มีความชำนาญพอ ดึงส่วนหน้าเลยนะครับ ว่าต้องการสั้นยาวอยู่ขนาดไหนนะครับนะ mark ไว้เลยนะครับสองนะครับก็คือส่วนข้างนะครับ ดึงไว้เลยนะครับ สั้นยาวอยู่ขนาดไหนนะครับสามก็คือกึ่งกลางของด้านหลัง 3 จุดนี้นะครับเป็นหัวใจหลักของงาน cut หรืองานตัดในแนวของ KTO Academy หรือเป็นแนวของ passion นะครับสวยหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ KTO Academy ที่ออสนำพาหรือเอาเทคนิคหรือการทำงานที่ออสมีโอกาสดีกว่านะครับไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสหรืออิตาลีเรานำพานะครับเอางานรูปแบบของงานที่เราไปศึกษาเรียนรู้มา plan หรือมาแชร์นะครับให้เพื่อนให้น้องตลอดจนหลาย ๆ ท่านที่ชอบกึ่งแขนงของเสริมสวยนะครับได้มีโอกาสศึกษาหลายท่านเข้ามาแล้วนะครับเพียงทั้ง add นะครับเอกมครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับคืองาน cut หรือการวางรูปกรอบลักษณะของทรง 2 ก็คืองาน change color หรืองานทำสีหรืองานกึ่งของเคมีนะครับ3นะครับก็คืองานลักษณะของเซตหรือการจัดทรงในรูปลักษณ์ต่างๆ4นะครับคือการเรียนรู้ในแขนงของโครงสร้างสีละลายแนวนะครับ black heart โครงสร้างสีละในลักษณะกึ่งของศอกกรอบโครงทรงนะครับ อันนี้เป็นการนำพาดีกว่านะครับที่การเอาหลักการหรือการทำงานในแนวของร่วมสมัยนะครับมา plan มาแชร์ตรงช่อง TikTok นะครับส่วนทางช่อง Facebook Live Everyday แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสาร อาจจะเป็นครั้งหนึ่งก็ได้นะครับออสที่มีลักษณะกึ่งของชัยชนะ หรือเป็นลักษณะของแชมป์ผมแห่งประเทศไทย หรือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีนะครับเรามีโอกาสนะครับได้เป็นตัวแทนนะครับของช่างผมไทยไปแข่งที่วอร์นาอิตาลีไปแข่งที่รอสเตอร์ดัมนะครับประเทศเนเธอร์แลนด์ไปแข่งที่เฮลซิงกิฟินแลนด์ตลอดจนถึงลาสเวกัสนะครับสหรัฐอเมริกาออสนำพานะครับมา plan หรือมาแชร์ทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับหลายท่านเข้ามาแล้วท่านก็สามารถศึกษา และก็เรียนรู้ได้นะครับทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านอยากจะศึกษาอีก อยากจะเรียนรู้อีก อยากจะเอาหลักการ อยากจะเอารับพัฒนาต่างๆนะครับ พิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube นะครับอาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่เรานะครับเดินทางลักษณะของงานลักษณะของสายวิชาชีพ อาจจะเป็น bridal makeup นะครับแต่งหน้าเกล้าผม ตลอดจนถึงงานลักษณะของงานเรียนรู้ในแขนงของงาน hair show ความหมายก็คือไปลักษณะของการสาธิตไปโชว์ไปสอนนะครับณประเทศต่างๆนะครับ หลายที่เราก็นับ apply ดัดแปลงมาลงทางช่อง YouTube นะครับนะหลายคนนะครับที่อยากลักษณะของงานศึกษาด้วยความนะครับ อาจจะเป็นผมหญิงผมชายเกล้าผม ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในแขนงของเสริมสวยทุกแขนงนะครับ อาจจะเป็นผมหญิงผมชายนะครับ salon and barber นะครับ ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ทางช่อง YouTube นะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่านะครับ อาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมทาง YouTube นะครับ ส่วนนะครับน้องใหม่มาแรงผมเชิญชวนดีกว่านะครับ ตรงนี้เขา open หรือเปิดกว้างนะครับ ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนในแขนงของสายวิชาชีพ ได้มีโอกาสศึกษาและพัฒนาไปร่วม